น้อง มันจะออกมามากก็กินไม่ทันนะ
อืม
บอก
อืม
เออ
ทาก็ได้ลูกพอละ คนๆค่ะคนแป้งทุกครั้ง เราทำต้องคนทุกครั้งคนดีคนดีๆนะคะ ให้มันอยู่ด้านไหนด้านหนึ่ง
ใบบุญเตรียมมะพร้าวลูก
อย่าให้มันเลอะขอบปากนะ
คำโตเลย
อืม
เออนั่นน่ะลูก
โอ้
โอ้ได้หันได้หู้แต่น้อยลูกเอ้ย
เช็ดด้วย
โอกาสเขามีละ จัดการเลย
ค่ะ
เดี๋ยวพี่บัวใส่แป้งอีกนิดนึงก่อนลูกใจเย็น
เกลี่ย
ใต้ขนไม้ไผ่ขึ้นลบ
เกลี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กับหินแหลม
เดี๋ยวพี่บัวเกลี่ยก่อนค่ะ
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเย็นเย็น
บัวเกลี่ยก่อนค่ะ เห็นตรงนี้ค่ะพี่บัว อ่า โอเคพอแล้วค่ะพี่บัวเกลี่ยแล้ว
ถึงคิวบุญแล้วลูก
พี่บัวไปเกลี่ยตรงนี้
โอ้
โอเคถึงคิวบุญแล้วลูก
เดี๋ยว เอาเลย โอเค
โอเค
มา
โอ้พอแล้วค่ะ
โอเคยัง
โอ้โหปิดเลย
พี่บัว
จับเอาค่ะบัวบัว
จับได้ลูกมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
โอ้เบาๆ
บ้า โอ้ ยังเลยมีฟองอยู่เลย
ไม่อันนี้มันเป็นมะพร้าว
อ๋อ อืมเหมาะเนาะ โอ้โหสวยเนาะ ได้ไหม
ร้อนไหมลูก
อืมโหชิ้นแล้วนี่คล่องแล้วนี่
บุญหลบหน่อยหลบหน่อย
ไปบุญหลบพี่หน่อยลูก
มะพร้าวชิ้นใหญ่ไปไหม
หลบหลบหลบ โอ้ยบุญเยอะเกินไป
ไปบุญหลบพี่หน่อยลูก
หืม
หลบหลบ
มะพร้าวชิ้นใหญ่ไปมากมันลงช่องไม่ได้หรือยังไงมันลอยอยู่ขอบ
เดี๋ยวพี่จะเอาของร้อน บัวระวังมือลูก
มันไม่ได้ลงในช่องตามนั้นมั้ง
อุ้ยบัวมันจะหักหรือเปล่าลูก
ฝนจะตกมันก็บตกทำท่าไม่สีอูเมฆ
โอเค
พี่บอล